ดังนั้นเรามีความสามารถแค่ไหนประกาศความสามารถของตัวเองแค่นั้นเราได้ได้มีได้เป็นอะไรให้พูดไปตามความเป็นจริงแค่นั้นเชื่อมั่นในความจริงความจริงนั้นจะกลับมารักษาเราเสมอ ขอให้เชื่อมั่นอาจารย์เนี่ยประกาศความจริงเสมอแม้ทุกคนจะไปหลายคนในประเทศเนี่ยพยายามจะบอกอีนี่มันโกหกตอแหล แต่ไม่มีใครรู้กับอาจารย์ว่าอาจารย์พูดจริงคำถามคือใครจะรู้ชีวิตดีจริงเท่ากับตัวอาจารย์รู้เอง อาจารย์จะไม่โกหกอาจารย์ไม่เคยโกหกว่าตัวเองไม่ใช่บุคคลล้มละลายแต่อาจารย์จะแค่ไม่พูดว่าตัวเองล้มละลายเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่อาจารย์จะต้องมาประกาศว่าอาจารย์ล้มละลายแต่อาจารย์พูดเสมอว่าอะไรอาจารย์เป็นหนี้สินและอาจารย์ต้องใช้หนี้ให้หมดอาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์เป็นหนี้ตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์สอนทำจนถึงปัจจุบันอาจารย์ก็จะบอกว่าอาจารย์เป็นหนี้แต่ปัจจุบันอาจารย์แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินตัวเองจบหรือยังแก้ไขจบเรียบร้อยแล้วหนี้สินอาจารย์หมดทุกบาททุกสตางค์ไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียวแต่กำลังจะเป็นหนี้ใหม่ทุกวันนี้อีภาษีนี่แหละที่กำลังจะเป็นหนี้อีกรอบหนึ่งอาจารย์เนี่ยปลดล้มละลายเรียบร้อยแล้วศาลสั่งอาจารย์พ้นจากคดีล้มละลายเพราะอาจารย์เอาเงินไปจ่ายทุกบาททุกสตางค์จบหมดแล้วและอาจารย์อาจจะมีโอกาสเป็นล้มละลายใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะภาษีเหมือนกัน อาจจะมีอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเท่าที่เขาคำนวณมาเนี่ยน่าจะเกือบล้าน ภาษีซึ่งอาจารย์กำลังปวดหัวมากกับภาษีตอนนี้มันไปเข้าบุคคลเพราะเราไม่รู้ก่อนหน้านี้แล้วมันมีเรื่องของเงินบริจาคอะไรด้วยที่เรารับเข้ามาแล้วโอนตรงเข้าวัด มันมีเรื่องพวกนี้เยอะมากเลยหลายอย่างหลายประการมากแล้วเราก็กำลังเคลียร์ตอนนี้กำลังเคลียร์บัญชีดึง statement ออกมาแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ดึงออกมาทั้งหมดแล้วก็บวกค่าใช้จ่ายอีกบุคคลธรรมดามัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตีตีรวมไปเลยแต่มันคิดภาษีเป็นเพดานไงสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราโดน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บริษัทเต็มที่มันยี่สิบไงแต่ตอนนี้เราเป็นบริษัทแล้ว เป็นเต็มที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกมันหักค่าใช้จ่ายตามภาษีได้เราจดวงจดแวตอะไรทุกอย่างไปเลยเพื่อที่จะตัดจบเวลาเราไปบวชปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลกับเรื่องพวกนี้อีกแต่ที่กังวลอยู่นี่แหละตอนนี้แหละที่กำลังจะจ่ายเมื่อวานสำนักบัญชีเข้ามาคุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์เตรียมตัวเตรียมใจเลยนะประมาณ เก้าแสนกว่าบาทนะเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยอาจารย์บอกว่าอืมโอเคถ้าตามนั้นช่วยทำผ่อนชำระให้อาจารย์หน่อยแล้วกันนะอาจารย์ อาจารย์กำลังดูอยู่เพราะว่าล้านหนึ่งมันล้มละลายได้ถูกต้องป่ะล้านหนึ่งแต่นี่มันไม่ถึงล้านหนึ่งแต่มันมีเบี้ยปรับไงถ้ายังไม่จับมันมีเบี้ยปรับทีนี้มันถึงล้านแน่มันจะปรับจนถึงล้านสุดท้ายมันจะฟ้องเราล้มไงเพื่อจะยึดทรัพย์อะไรเงี้ย อาจารย์ก็เลยว่าไม่ได้เว้ยเราจะกลับไปล้มใหม่อีกรอบไม่ได้เราต้องพยายามรีบเคลียร์เพราะนั้นก็ช่วยอุดหนุนน้ำพริกกับเสื้อกับกระเป๋าด้วยแล้วกันนะ <laughs> จะได้มีเงินไปจ่ายภาษีได้ เนี่ยเวลาชีวิตจริงมันเจอ ในรั้วมหาวิทยาลัยอ่ะมันไม่มีประสบการณ์เรื่องคดีล้มละลายสอนเรานะ มันไม่มีประสบการณ์เรื่องการเป็นหนี้ มันไม่มีประสบการณ์เรื่องความล้มเหลว มันมีแต่ประสบการณ์ที่เป็นทฤษฎีทฤษฎีในทางการเรียนการสอนว่าหลักการแบบนี้เป็นอย่างนี้เขาเป็นแบบนี้นะ แต่ไม่มีใครมานั่งสอนเราหรอกว่าเวลาคนคนหนึ่งมันทำธุรกิจแล้วมันต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาหมุนเวียนบริษัทของตัวเองให้ตัวเองผ่านพ้นวิกฤตการณ์ตัวนี้ไปมันไม่มีใครมาสอนเรื่องนี้ การจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ย ในโลกเราสอนเนี่ยทุกอย่างมันดูราบเรียบไปหมด อาจารย์เนี่ยจะสอนตรงข้ามกับชาวบ้านเสมอมันทวนกระแสหมดคนในสังคมหลายคนจึงเกลียดอาจารย์ไงแม้แต่หลักการสอนศาสนาอาจารย์ยังสอนทวนกระแสชาวบ้านเลย เขาบอกว่าการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอ้อนวอนขอร้องรอผลดลบันดาลมีกูบอกไม่มีอ่ะ เห็นป่ะเขาบอกว่าการทำพิธีกรรมต่างๆมันมีก็กูบอกไม่มีมันไม่ได้เขาบอกว่าการไปบนบานศาลกล่าวแล้วเขาได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่เขาขอไม่จริงไม่ได้กูไม่เชื่อ เราทวนกระแสหมดเลยเห็นป่ะแล้วเราก็อธิบายเหตุผลใส่ไปด้วยนะ ใส่ไปด้วยจนคนเนี่ยมันตอบคำถามเราไม่ได้ มันจะตอบคำถามเดียวเป็นอยู่คำถามเดียวรู้ว่ามันตอบคำถามอาจารย์ว่าอะไรเวลามันเถียงอาจารย์มาได้มันตอบว่าอะไรก็เขาทำแล้วสบายใจมึงจะไปยุ่งอะไรกับเขา เห็นไหมมันตอบคำว่าสบายใจคำเดียวแต่มันมีเหตุผลไหมหาเหตุผลไม่ได้แล้วแต่ในฐานะที่เราเป็นนิสิตอ่ะ ทุกอย่างมันต้องตอบด้วยเหตุผลถูกต้องป่ะเพราะเราเป็นปัญญาชนจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเหตุผลในการอธิบายได้ แต่ปัญหาคือในชีวิตเราอ่ะ เราอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการของรั้วมหาวิทยาลัยอาจารย์สอนทุกวิชาในการเรียนการสอนเราทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผลไหม เราจะประสบความสำเร็จได้ต้องทำแบบนี้ต้องมีเหตุผลแบบนั้นต้องสำเร็จด้วยวิธีการแบบนี้ต้องเริ่มต้นในกระบวนการในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราพยายามเรียนรู้กับเหตุผลเหล่านั้นตลอดเมื่อเรามีเหตุผลกับสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเราจะได้เหตุปัจจัยของมันมาผลของมันน่ะจะได้รับมา เราอยากรวยต้องไปทำแบบนี้อยากประสบความสำเร็จต้องไปทำแบบนี้ไม่ใช่ไปนั่งบนบานศาลกล่าวร้องขอรอผลโดนบันดาลมันทำไม่ได้ ถ้าพยาบาทกันทะเลาะกันทำงานง่ายไหมไม่ง่ายนะเราเป็นการตลาดต้องทำงานคู่กับบัญชีปรากฏเราเกลียดกับบัญชีจะติดต่องานกันยังไงอะจะให้เขาวางบิลตรงนี้ให้ลูกค้าติดต่อมาแบบนี้ต้องมันจะทำงานให้เราเร็วไหมไม่มีทางเร็วถ้าเราเกิดมีปัญหากับลูกค้าคือเราลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นต้องทำให้เสร็จในวันนี้ปรากฏเราส่งเรื่องหาบัญชีบัญชีต้องจ่ายบิลต้องอะไรวันนี้เลยนะ เป็นเรื่องด่วนเขาก็ถามว่าทำไมไม่ทำตามระเบียบ สามสิบวันล่วงหน้าไปทำเรื่องมาเขาช่วยเราไหมไม่ช่วยเพราะอะไรเพราะเราไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาไปมีความอาฆาตพยาบาทคับแค้นใจกับเขาเขาก็ไม่ช่วยแต่ในทางกลับกันเราเป็นกัลยาณมิตรกับเขาเป็นพิษอย่างดีเขาก็สามารถจะหาวิธีในการลัดให้เราได้ถูกต้องป่ะงานก็ smooth เพราะคนเราเวลาทำงานจริงมันลืมได้ไหมลืมได้นะเรามีโอกาสลืมวันลืมเดือนลืมปีลืมคืนผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้แล้วต้องให้แต่ละแผนกในช่วยเหลือเราเพื่อให้เราไม่มีปัญหากับลูกค้า ในชีวิตจริงมันมีปัญหาแบบนี้ตลอดมันมีเรื่องแบบนี้ตลอด ที่มันถึงเวลาแล้วเราลืมต้องรีบทำต้องขอทำด่วนให้หน่อยได้ไหม ถ้าเราไปเจอคนที่เป็นคู่ปรับคู่แค้นกับเรามันจะไม่ทำให้เราแน่นอนมันจะทำตามเวลาเราเสียหายไหมเสียหายดังนั้นสร้างมิตรไว้อย่าไปสร้างศัตรูอย่าไปมีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายหรือคับแค้นต่อใครเพราะวันหนึ่งเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือจากใครเขาจะไม่ช่วยเหลือเราเกิดปัญหาอย่างนั่นแหละวิบากของการพยาบาท คือเมื่อเราไปก่อศัตรูหมู่อาฆาตกับใครก็แล้วแต่วันหนึ่งเราต้องการความช่วยเหลือมันจะไม่หาใครช่วยเหลือเราได้เลยมันจะไม่มีคนมาคอยช่วยเหลือเราไม่มีใครมาให้ทางลัดแก่เราได้เพราะอะไรเราสร้างวิบากเรื่องนี้ไว้ อาจารย์เนี่ยเจอปัญหาสารพัดเลยอาจารย์รอดปลอดภัยเสมอเลย ไม่ว่าทำไมจะฟ้องอาจารย์คนจะด่าอาจารย์อาจารย์รอดหมดทุกทุกปัญหาที่เกิดขึ้นรู้ไหมเพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่สร้างศัตรูหมู่อาฆาตต่อใคร ใครจะทำอะไรกับอาจารย์อาจารย์ไม่คิดแม้แต่จะฟ้องร้อง ทุกคนเนี่ยที่ด่าอาจารย์เอาอาจารย์ไปแขวนเอารูปอาจารย์ไปพูดเอาอะไรไปเนี่ยอาจารย์ฟ้องได้หมดทุกคนทนายเนี่ยรวบรวมให้อาจารย์ทุกอย่างเลยแล้วพร้อมจะตั้งฟ้องให้อาจารย์เสมออาจารย์บอกว่าเนี่ยคนเนี้ยฟ้องได้นะอาจารย์คนนี้ฟ้องได้คนนี้ฟ้องได้คนนี้น่าจะเรียกเท่าไหร่เขาคำนวณให้อาจารย์หมดเลยอาจารย์จะได้เงินยังไงอะไรยังไงเป็นยังไงได้หมดเลยพร้อมไหมที่อาจารย์จะฟ้องอาจารย์กล้าเอาตัวลงไปลุยไหมถ้าลุยเนี่ยอาจารย์จะรู้หมดเลยไอ้คนนี้ด่าไอ้เพจนี้เพจนั้นอะไรใครเป็นตัวใครเขาตรวจสอบไปเลยแล้วตำรวจเนี่ย ตำรวจที่อยู่ในกลุ่มที่เขาจะตรวจสอบไอ้เพจต่างๆเนี่ยนะที่มันหลบซ่อนและหาตัวไม่เจอไอ้พวกนี้มันมีวิธีการหลบของเขาอะ ไอ้กระบวนการตำรวจที่ตรวจสอบหาไซเบอร์เนี่ย เขาเนี่ยจะหาให้เลยแต่ทีนี้ไอ้คนที่จะไปร้องตรงเนี้ยต้องเป็นคนดัง ต้องเป็นคนดังมากแล้วมันต้องเป็นแบบเรื่องให้มันเป็นระดับประเทศได้เขาจะตรวจสอบให้ว่าเป็นใครเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่ว่าใครไปขอตรวจแล้วมันจะขอตรวจได้เพราะมันเป็นแบบเครื่องไม้เครื่องมือเขามันทันสมัยมากแล้วมันมันเป็นมันเงินมันแพงอ่ะพูดง่ายๆเขาก็ติดต่อไป เขาก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์อ่ะจะลงไปเองไหมถ้าลงไปเองเนี่ยเดี๋ยวทางนู้นเนี่ยเขาจะเตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกเอาละเริ่มงานใหญ่โตให้กูอีกแล้วเริ่มหาทัวร์มาลงกูฉ่ำไปแล้วแต่เราจะรู้เลยว่าใครเป็นใครต้องแลกกันแลกกันคือเอาชื่อเสียงอาจารย์เนี่ยไปลงและเขาเนี่ยจะเปิดตั้งโต๊ะแถลงข่าวของตำรวจนะเขาก็ต้องได้งานนึกออกไหมเขาก็ต้องได้งานของเขาได้ชื่อเสียงของเขาอ่ะเราก็ไปถ้าไปเนี่ยอาจารย์จะรู้ตัวหมดเลยว่าใครเป็นใครแต่ทีนี้วัตถุประสงค์อาจารย์อ่ะไม่ได้ ไม่ได้คิดจะฟ้องใครอ่ะรู้ตัวไปจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อรู้สุดท้ายอาจารย์ก็ไม่ฟ้องอยู่ดีแล้วจะรู้ไปทำไมวะดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปหาแล้วกันก็ปล่อยอาจารย์ก็เลยว่าปล่อยไปไม่เป็นไรไม่ได้อยากรู้อะไรก็ปล่อยไปดังนั้นทุกคนเนี่ยจึงรอดหมดมันก็เลยอะไรอาจารย์ประกาศไปแล้วว่าไม่ฟ้องมันก็เลยอะไรด่าอาจารย์ฉ่ำเลย ด่าสารพัดจะด่าขุดทีนี้ขุดกระจุยกระจายเรื่องไม่จริงอะไรก็เอามาพูดอะไรการใส่ร้ายป้ายสีก็เต็มไปหมดทุกอย่างเริ่มมีการใส่ร้ายป้ายสีกันสุดท้ายมันเอาอาจารย์ลงไหมไม่ลง เอาลงไม่ได้เพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ทำอย่างที่มันพูดอาจารย์ไม่มีอะไรที่ต้องตำหนิได้ มันทำได้แต่เรื่องอะไรเรื่องในอดีตที่จบไปแล้วแล้วอาจารย์บอกแล้วว่าตัวเองทิ้งหมดแล้วเคลียร์หมดแล้วทุกอย่างแล้วอาจารย์จะไม่มีโอกาสในการหวนไปทำสิ่งนั้นอีกอาจารย์อยู่กับปัจจุบันโฟกัสแค่ปัจจุบันไอ้พวกนั้นมันจะจมอยู่กับอดีตก็ให้มันจมไปพอเวลาอาจารย์เลิกพูดถึงมันรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครไปตามดูสมัยก่อนหน้านี้อาจารย์ไปพูดถึงชื่อพวกมันเยอะอะพูดเพจนั้นเพจนี้ชื่อนั้นชื่อนี้คนก็แห่เข้าไปดู engagement ก็ขึ้นไงทีนี้ feed มันก็ขึ้นไงมันก็ดันไปคนก็รู้จักพวกมันตายแล้วว่ากูไปโปรโมทให้มันเรียบร้อยแล้วเพราะมันอาศัยชื่อเสียงเราในการโปรโมทแต่หลังมาก็เลยหยุดทนายอาจารย์บอกอาจารย์ไม่ต้องไปพูดถึงมันแล้วมันได้ชื่อเสียงเพราะอาจารย์เนี่ยเต็มไปหมดแล้วพอเวลาอาจารย์หยุดพูดปรากฏไม่มีใครไปสนใจมันเลย ยอดการดูก็ตกลงไปหมดทุกอย่างตกลงไปหมดสุดท้ายแล้วไอ้เพจดังๆเนี่ยก็เลิกเล่นเรื่องอาจารย์แล้วพอเล่นไปก็จับอะไรอาจารย์ไม่ได้มันพยายามบอกว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะของมิจฉาชีพมันเป็นสันดานแบบเดียวกับมิจฉาชีพมันใช้คำว่าลักษณะเดียวกันกับมิจฉาชีพเป็นรูปแบบเดียวกันแต่คำถามมันจะพยายามใส่ให้อาจารย์เป็นมิจฉาชีพทำได้ไหม ทำไม่ได้เพราะอาจารย์ไม่ได้เป็นในเมื่อไม่ได้เป็นมันก็ใส่ร้ายไม่ได้สุดท้ายมันก็เลิกเล่นข่าวอาจารย์ไปก็เงียบไปไปเล่นเรื่องอื่นแทนละเห็นว่าเนี่ยเริ่มลำไยไหทองคำก็มารับช่วงต่อแทนอาจารย์ละ เออเพจดังอะนะมันไปรับช่วงต่อกันเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็บอกเออก็ดีใจด้วยนะรับช่วงต่อๆไปมันก็หากระแสไปเรื่อยๆนึกออกปะใครที่มันสามารถจับได้ก็ได้ผลงานแต่อย่างมันเนี่ยไม่มีไม่ได้ผลงานจากอาจารย์เพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ผิดจริง ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรทนต่อการพิสูจน์อย่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใครใครจะเป็นอะไรปล่อยเขาเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยหน้าที่เราคือให้อภัย ถ้าให้อภัยไม่ได้อย่าไปโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่างคนต่างอยู่ไปซะไม่ต้องไปขวนขวายทำอะไรเพราะความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอและที่สำคัญที่สุดไอการที่เราไม่พยาบาทใครให้อภัยคนอื่นได้ตลอดเวลาไอตัวเนี้ยจะกลับมาส่งผลดีกับเราเวลาเราขอความช่วยเหลือจากใครจะมีความช่วยเหลือมาถึงเรา เรารู้ไหมเรื่องคดีความทั้งหมดตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้กังวลเลยนะอาจารย์นั่งเฉยมากจนทนายเกิดผลน่ะ ขึ้นโพสต์เตือนอาจารย์อ่ะ อาจารย์อย่ามาพูดแต่ว่าเหตุปัจจัยนะเรื่องกฎหมายประเทศเราบ้านเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของการร้องเรียนนะกล่าวโทษอ่ะกล่าวกล่าวหาเออเป็นลักษณะของการกล่าวหาอาจารย์อาจจะเข้าไปติดคุกก่อนหน้าที่จะชี้แจงตัวเองก็ได้ถ้ามัวแต่นั่งมองว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นไปตามวิบากกรรมแล้วทัวร์ก็ไปลงทนายเกิดผลเต็มไปหมดเลย อาจารย์เข้าใจเข้าใจทนายเกิดผลดีอาจารย์เลยไม่ได้พูดถึงขั้นไงขอบคุณด้วยซ้ำไป ว่าเป็นการเตือนแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย หลายคนไม่ได้เข้าใจคำว่าเหตุปัจจัยอาจารย์รู้ดีอาจารย์ปฏิบัติธรรมอาจารย์ย่อมรู้ดีว่าตัวเองจะโดนอะไรไม่โดนอะไรอาจารย์รู้และอาจารย์เคยประกาศก่อนหน้าทุกคนจะมาทำคดีความว่าอาจารย์ไม่มีปัญหาเรื่องคดีความ เมื่อวันหนึ่งอาจารย์ไปบวชอาจารย์จะเดินเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอย่างสง่าผ่าเผยไม่มีเรื่องไหนตำหนิติต้องได้อาจารย์รู้ตัวเองว่าตัวเองจะไม่โดนคดีความอะไร แต่อาจารย์แค่ทำไปตามเหตุตามปัจจัยทำตามหน้าที่อะไรที่เราเข้าไปขอโทษได้ไปเคารพต่อครูบาอาจารย์ได้ไปเคารพต่อมหาเถรสมาคมกรรมการสมเด็จท่านได้ก็เข้าไปชี้แจงแก่ท่านว่าเราไม่ได้มีเจตจำนงจะล้มล้างเรามีเจตนาในการเผยแผ่พระศาสนาแต่ด้วย หลายอย่างที่ไม่เขาไม่ทำตามกันไม่มีการสอนธรรมะกันแบบตรงไปตรงมาเราจึงต้องออกมาฟาดในสังคมเพื่อให้คนเนี่ยตื่นรู้ตื่นตัว พระภิกษุหลายรูปท่านเข้าใจอาจารย์ไปกราบสมเด็จธงชัยท่านก็ชื่นชมอาจารย์ว่าเออโยมอาจารย์เบียร์เป็นคนดังทำประโยชน์เพื่อพระศาสนาดีมากเลยทำต่อไปนะ คำพูดจากสมเด็จธงชัยสมเด็จวัดเครือวันท่านก็อนุโมทนาสาธุกับอาจารย์ว่าเออทำดีแล้วในการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อาจารย์ไปกอบมาแล้วสมสองสมเด็จท่านก็เห็นด้วย พวกหลายๆอย่างหลายๆคนพระภิกษุหลายรูปที่อยู่ในมหาจุฬามหามงกุฎที่เป็นพระนักศึกษาต่างๆนานาหลายกลุ่มนะบางส่วนก็เห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์ทำแต่หลายส่วนก็มีการตำหนิติติงว่าเออพูดจารุนแรงไปอะไรไปอาจารย์ก็รับไว้แล้วกลับมาพิจารณาแก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัย หน้าที่เราคือเราทำไปตามหน้าที่ของเราไม่ต้องไปโกรธเคืองไม่ต้องไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแล้ววันหนึ่งวันที่มีคดีความมาเนี่ย บริษัทหมอเสงเสนอตัวเองเลยอาจารย์ไม่ได้เอ่ยปากพูดถึงใครอาจารย์ไม่หาวิธีการป้องกันทั้งสิ้นปล่อยไปตามเหตุเดี๋ยวมันมาของมันเอง หมอเสงเสนอตัวอาจารย์มีทนายความหรือยัง อาจารย์บอกว่ามันก็มีอยู่แต่อาจารย์ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบไปเองผู้บริหารหมอเสงเจ้าของเป็นคนบอกอาจารย์เองลูกชายหมอเสงหมอเสงตายไปแล้วนะ คนที่พูดกับอาจารย์ก็คือลูกชาย พูดคนรับเชื่อมต่อแล้วก็มาพูดกับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าแล้วแต่เราเลยเราดำเนินการให้อาจารย์ไปตามเหตุตามปัจจัยเขาก็ดำเนินการให้ทุกอย่างไปตรวจสอบไปดูไปคัดสำนวนไปอะไรมาแล้วเขาก็ไม่ได้รายงานอาจารย์ด้วยเพราะอาจารย์ไม่ได้อยากรู้เขาบอกว่าอาจารย์ไม่มีประเด็นอะไรนะไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวจัดการให้ทั้งหมดทุกอย่างไม่สามารถฟ้องร้องได้มันมันไม่เข้ากระบวนการ ก็จบไปอาจารย์ก็กังวลไม่ได้เป็นอะไรอาจารย์ก็เดินเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก็ยังสอนธรรมะบรรยายธรรมเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะใจอาจารย์ไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร ดังนั้นความช่วยเหลือจึงมาอาจารย์มีปัญหาเรื่องล้มละลายถูกเปิดเผยออกมาปุ๊บลูกศิษย์อาจารย์ที่เป็นเจ้าของกิจการเขารู้เรื่องนี้เขาก็ไปศึกษาหาความรู้มาแล้วก็เสนอตัวมาช่วยอาจารย์ และเขาก็ดำเนินการเรื่องคดีล้มละลายอาจารย์เนี่ยดำเนินการให้ทั้งหมดเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์เป็นคนดำเนินการเองแต่หลังมาเนี่ยเขาเป็นคนเข้าไปดำเนินการให้ทั้งหมดไปจ่ายตรงนู้นไปทำเรื่องปลดล้มละลายไปจ่ายหนี้สินไปชำระเงินตีแคชเชียร์เช็คเข้าไปเขาดำเนินการให้ทั้งหมด ทำให้ไหมมันมีการช่วยเหลือเข้ามาหาเราเพราะอะไรเพราะเราไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใครดังนั้นหน้าที่เราถ้าเราไม่มีใจอาฆาตต่อใครมีความเมตตาปรารถนาดีกับบุคคลอื่นเสมอวันหนึ่งเราล้มซึ่งทุกคนจำไว้เลยเราตั้งเจตนาเราตั้งเกณฑ์ไว้เลยว่าวันหนึ่งพวกเราต้องมีโอกาสพลาด มันไม่มีใครในโลกนี้ไม่พลาดต้องพลาดกันทุกคนเมื่อวันหนึ่งเราพลาดเราจะไม่โดนซ้ำเติมจากใครหรือแม้แต่เรามีวิบากของการโดนซ้ำเติมแต่ด้วยจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่เราทำมาในตลอดชีวิตเราจะเป็นตัวผลักดันส่งเสริมให้มีคนมาช่วยเหลือเราเสมอจำไว้มันมีผลจากการกระทำเสมอเพราะฉะนั้นหน้าที่เราอย่าไปอาฆาตพยาบาทอย่าไปคับแค้นใจกับใครเพราะวันหนึ่งเราล้มจะมีคนพยุงเราลุกขึ้นแล้วจะประคับประคองเราจนเราสามารถเดินต่อไปได้อย่างดีที่สุดขอให้เชื่อมั่นนี่เป็นสิ่งที่เป็นประจักษ์พยานชัดเจนในสิ่งที่อาจารย์ทำมาแล้วแล้วได้ผลเป็นประจักษ์พยานตามหลักเหตุหลักผลหลักปัจจัยอย่างชัดเจนไม่ต้องไปร้องขอรอผลโดลบันดาลไม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์ไม่ต้องไปจุดธูปเก้าดอกสามสิบหกดอกไปขอเทพเทวานะว่าให้อาจารย์รอดพ้นจากคดีอาจารย์แค่ทำตามเหตุตามปัจจัยทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตอาจารย์รอดไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองในการบนบานศาลกล่าวแค่อาจารย์รักษาจิตของตัวเองให้บริสุทธิ์รักษาจิตของตัวเองให้ผ่องแผ้วผ่องใสไม่ต้องไปนั่งทุกข์ร้อนไม่ต้องไปนั่งกังวลไม่ต้องไปนั่งเครียดขัดทุกอย่างความช่วยเหลือทุกเรื่องจะมาเองแล้วอาจารย์ก็หลุดปลอดภัยจากทุกเรื่องคดีทุกคดีหลุดออกหมดปัญหาทุกปัญหาหลุดออกหมด ไม่แปลกใจว่าทำไมอาจารย์ยังด่าฉ่ำเหมือนเดิมทั้งที่คดีมาจ่อรออยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรผิด จะผิดก็ผิดอยู่เรื่องเดียวคืออาจารย์พูดจารุนแรงแต่อาจารย์ยังไม่เห็นว่าเป็นความผิดเพราะการพูดรุนแรงอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์มีเจตนากระตุกสังคมให้รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยชั่วเลวหยาบช้าขนาดไหน แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้เจาะจงด่าใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์แค่ขอยืมคำถามบุคคลเหล่านั้นมาตอบคำถามเพื่อกระตุกสังคมแค่นั้นเองแล้วสิ่งที่อาจารย์ทำมามันกระตุกได้จริงๆแล้วมันก็เป็นผลประจักษ์ชัดเจนว่าอาจารย์กระตุกสังคมจนคนเนี่ยตื่นรู้ตื่นตัวขึ้นมาได้จนอาจารย์มีชื่อเสียงในปัจจุบันแล้วก็มีคนติดตามอาจารย์แม้กระทั่งอาจารย์เข้าห้องน้ำก็ยังมีคนติดตามอาจารย์ไปในห้องน้ำมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าตามเข้าไปขอถ่ายรูปในห้องน้ำก็มีแสดงว่ามีคนติดตามอาจารย์อย่างถึงที่สุดจอตูดกูมากเลยทุกวันนี้เห็นไหมมันติดตามจริงเพราะอะไรเพราะเรามีความเมตตาเป็นที่ตั้งเราไม่ได้มีจิตใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใครเราไม่ได้โกรธเกลียดต่อใครเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำได้นี่จะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดคืออย่าอาฆาตพยาบาทมาดร้ายให้อภัยใครได้ให้อภัยไปเถอะอย่างน้อยที่สุดคนที่สบายใจที่สุดคือตัวเราเอง ตัวสุดท้ายคืออย่ามีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกนี้เราต้องมีความเห็นที่ถูกต้องอย่าไปมีความเห็นผิดเรารู้ว่าอันนี้ชั่วหยาบเดินออกจากความชั่วหยาบนี้เรารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีเดินออกจากสิ่งไม่ดีนี้เรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นตัวขวางกั้นต่อชีวิตให้เกิดความเจริญมันนำมาซึ่งความทุกข์แก่ชีวิตเราเดินออกจากมันซะอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่าเข้าไปทุกข์ร้อนกับมันถ้าเรามีความเห็นถูกต้องในทุกๆเรื่องได้ชีวิตเราจะมีความสุขไอ้สิบข้อทั้งหมดที่พูดมาเรียกว่ากุศลกรรมบถสิบถ้าเรามีสิบข้อนี้ได้เราจะมีคุณงามความดีในการใช้ชีวิตเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองในการใช้ชีวิตเราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตเราจะปลอดภัยในการใช้ชีวิตเสมอเพราะฉะนั้นขอให้รักษากายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตสามอย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตการรักษากุศลสิบข้อนี้ได้เราเนี่ยจะรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเป็นหนึ่งในกลอุบายเป็นหนึ่งในมรรควิธีในการเดินออกจากความทุกข์ทั้งปวงได้เราจะมีความสุขทั้งในปัจจุบันขณะที่เรายังเป็นนิสิตอยู่และในอนาคตที่เราจะเป็นพนักงานจะเป็นเจ้าของกิจการจะเป็นคนทำกิจการงานในอนาคตข้างหน้าต่อไปเป้าหมาย ในอนาคตมีไว้ได้แต่อย่าลืมปัจจุบัน พวกเรามันติดนิสัยตรงที่ว่าอนาคตเราต้องประสบความสำเร็จอย่างนี้อนาคตเราต้องเป็นเจ้าของกิจการแบบนั้นเราตั้งเป้าหมายทุกความสำเร็จไว้หมดแต่เราไม่ค่อยสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันมองแต่ว่าอนาคตต้องสำเร็จแบบไหนแต่เราลืมไปว่าผลของปัจจุบันคืออนาคต ดังนั้นถ้าเราทำปัจจุบันไม่ดีอนาคตดีได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าเราทำปัจจุบันดีอนาคตดีได้ไหมย่อมดีได้แน่นอนเพราะมันอยู่ที่ปัจจุบันขณะ ดังนั้นอย่าลืมปัจจุบันอดีตจบไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วไม่ต้องไปสนใจทำอะไรในอดีตแล้วแค่เอามาเป็นเหตุปัจจัยในการที่จะสำรวจระวังไม่กลับไปทำความผิดพลาดแบบนั้นอีกแล้วเริ่มต้นสำรวจระวังในการทำในปัจจุบันให้ปัจจุบันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วอนาคตไม่ต้องไปนั่งบ่นนะเพราะมันเป็นผลจากปัจจุบันที่เราทำในปัจจุบันขณะมันเป็นการกระทำของตัวเราเองอนาคตเป็นแบบไหนก็แสดงว่าเราเป็นผู้ลงมือกระทำในปัจจุบันนั้นด้วยตัวเราเองให้รับผลของการกระทำแล้วอนาคตเมื่อวันหนึ่งยังมีความทุกข์อยู่สำรวมระวังอย่ากลับไปทำแบบเรื่องในอดีตอีกถ้าใครยังไม่รู้จักบทเรียนทำผิดซ้ำผิดซากไม่รู้จักแก้ไขตัวเองยังมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ก็ต้องรับผลของการกระทำของตัวเองไปร้องแร่แหกกระเชิงไม่ได้ต้องรับผลของการกระทำของตัวเองเสมอเพราะนั้นเวลาออกไปทำงานแล้วก็ต้องสำรวมระวังตัวเองให้ดียอมรับผลของการกระทำของตัวเองให้ได้กระทำแบบไหนย่อมได้รับผลของการกระทำแบบนั้นจะดีจะเลวเราเป็นผู้รับผลของการกระทำด้วยตัวเราเองไม่มีใครรับผลของการกระทำแทนเราไม่มีใครชดเชยให้เราได้นอกจากตัวเราเองเป็นผู้รับผลของการกระทำด้วยตัวเราเองเท่านั้นเพราะนั้นหน้าที่เรารับผลไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเอง เราต้องบรรยายถึงกี่โมงเนี่ย กี่โมงเนาะ เที่ยงครึ่งเลยเหรอ สิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหมตกใจแล้วว่าเที่ยงครึ่งตายห่า กูตายก่อนพอดีนะ สิบเอ็ดโมงครึ่งอีกสิบห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสุดท้ายมีใครอยากถามอะไรอาจารย์ไหม อ่ะถาม
เวลาทำงานเนี่ยครับ มันจะมีการคอมเมนต์กันครับ <laughs> สมมติว่าคืออ่ะสมมติว่ามันทะเลาะกันในที่ทำงานแล้วแหละแล้วทีเนี้ยเอ่อสมมติว่าเราเป็นคนที่อ่ะผมสมมติทะเลาะกัน แล้วก็หลังจากนั้นมันก็คงมีการติดใจกันแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่หาย เออถ้าเขาไม่หายอาจารย์มีคำแนะนำไหมครับสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันก็ทะเลาะกันแหละมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเออ มันไม่หายครับ
เรื่องของมัน ทำไมเราต้องไปทำให้เขาหายอ่ะ ใช่หรือเปล่าเราไม่จำเป็นเลยถ้าในเมื่อเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเราปรารถนาดีให้เขาดีกับเราแล้ว เราก็เลยกรุณาเขาด้วยการไปขอโทษเขา ไปขอโทษเขาหรือพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาดี สุดท้ายแล้วยังไม่ดีเราก็เลยมุทิตาพยายามจะให้กำลังใจเขาพยายามพูดดีกับเขาพยายามบอกวิธีการอะไรกับเขาเขาก็ยังไม่ดีขึ้นต้องทำอะไรอุเบกขาต้องวางเฉยแล้วแต่ระหว่างนี้ต้องทำต่อไปไหมทำต่อไปแต่ให้วางเฉยเขาจะดีไม่ดีปล่อยแล้วหน้าที่เราเราจะทำดีกับเขา แต่เราไม่ต้องไปหวังผลไงไม่ต้องไปหวังผลว่าเขาต้องดีตอบแทนกลับคืน ปัญหาของเราเนี่ยที่เราทุกข์ใจกันทุกวันนี้เพราะว่าเวลาเราทำดีกับเขาเราต้องการให้เขาดีกลับคืนแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่จำเป็นเราทำดีกับเขาแม้เขาไม่ทำดีกับเรา แม้เราทำดีกับศัตรูแม้ศัตรูคนนั้นจะยังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเราก็ยังคงต้องทำดีกับเขาต่อไป เพราะเรากำลังปรารถนาดีกับเขา ถ้าวันหนึ่ง เขาเห็นประโยชน์จากการที่เราทำดีกับเขาเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเขาจะมาดีกับเราเอง แต่ถ้าเราไม่คาดหวังเขาจะดีก็ตามไม่ดีก็ตามเราจะทำดีกับทุกๆคน ไม่ว่าคนที่ดีกับเราหรือคนที่แย่กับเราเราจะทำดีกับทุกๆคนเพราะเราต้องการทำดีไม่ใช่เพื่ออะไรและไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาด้วยเราต้องการทำดีนี้โดยปราศจากมลทินไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเราจะทุกข์ร้อนเพราะการที่เขาทำไม่ดีกับเราได้ไหม ไม่ได้เราจะไม่ทุกข์ร้อนเพราะอะไรเพราะเราทำดีไม่หวังผลว่าเขาต้องทำดีกับเรา ดังนั้นต่อไปนี้เวลาจะทำดีกับใครไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาต้องทำคืนต่อเราไม่จำเป็นเขาจะคืนไม่คืนวิบากกรรมตกกับเขาไม่ได้ตกกับเราปัจจุบันเราสำรวจระวังแล้วเราไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาแล้วเขาเราถึงความสำรวจระวังว่าเราต้องการดีกับเขาต้องการคุยกันแบบเหมือนกับมกัลยาณมิตรกับการกรรมทำทำดีเหมือนกันแต่ถ้าเขาไม่ยอม ที่สุดแล้วเราสำรวจระวังของตัวเราเองแล้วเราไม่ต้องรับวิบากกรรมเรื่องนี้แล้วเรารอดกุศลกำลังเกิดขึ้นกับเราความสุขกำลังเกิดขึ้นกับเราแต่ความทุกข์ร้อนในใจเขายังคงต้องรับผลต่อไป